เลยพูดง่ายๆเพราะว่าแข้งซ้ายนี่ออกเยอะแล้วก็บังเยอะด้วยโอ้
ไปข้างหลังเลย ไปข้างหลังเลยพี่ออสข้างหลังเลย
เดินไปเดินไปอะลุกไปได้ถือว่าบังเยอะถือว่าไฟต์นี้นี่สุดรักต่อยได้เข้าตาเลยนะครับ
เกือบไปแล้ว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  เออ
เด็กสร้างพิเศษอีกคนตัวนี้ ไป ไปเข้าไป
ทีมงานก็ตั้งใจมา
เดี๋ยวมาฟังคนชนะกันบ้างครับเพื่อนๆครับ วันนี้ถือว่าพลิกมาชนะประมาณสักสิบสองหนึ่งครับ อ่า ไอ้แดงเองก็ฉลาดกว่าครับ แล้วก็ทีมงานการแก้เกมต่างๆ นานาก็ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเค แก้มาเตะแข้งซ้ายอ่า
ใช่ใช่ซ้ายอะ
อ้าวสวัสดีครับน้องชายโอ้โห
ยอดเลย ถามก่อนเลยว่าดีใจไหม
ดีใจดีใจมากครับ
ที่พลิกกลับมาชนะได้โอ้โหเวทีมาตรฐานด้วยเนาะ
ครับผม
นั่นถ้าว่าแบบประเภทท้อนะ เรียบร้อย
ครับผม
แต่ว่าเราฮึด
ครับ
ฮึดถือว่าซ้อมมาดีไหมรอบนี้อะ
ครับซ้อมดีครับ
ถ้าซ้อมไม่ดีพี่ว่าไม่น่าจะไม่รอดแต่ว่าซ้อมดีอะไรดีมันก็มีอัดฉีดเข้าไปด้วยยิ่งยิ่งยิ่งคึกตัวใหญ่
ครับผม
มันเจ็บไปมันเจ็บขาหรือว่าไง
ครับเจ็บขาทั้งสองข้างเลย
นี่นี่นี่คือเจ็บขาเลยนะ แต่ว่าเราก็
ขาซ้ายบวมไปแล้ว
โอ้โห นี่นี่โอ้โห นี่มันไม่ใช่ธรรมดา นี่บวมมาเลยนะ ไอ้เอาไอ้มอมรินดูดิ แต่เรา
อ่า
ช่วงช่วงที่เราโดนโดนหมัด
ครับ
เรารู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
มึนครับมึน
มึนนะแต่แต่แต่โชคดีของเราที่กรรมการไม่นับ
อ่า
ครับผม
เราก็เลยมีแรงเพื่อที่จะสามารถกลับมาพลิกได้ใช่ไหมแต่สุดท้ายแล้วก็กลับมาพลิกได้จริง
ครับผม ครับผม
เป็นยังไงจังหวะแข้งซ้ายเข้าทางเลยไหมมันมันไปเข้าทางเรายังไงดีกว่า
เอ่อ ผมตั้งใจว่าจะออกช่วงปลายยกสามแต่ว่าแบบราคาแบบเจ็บขาแต่ว่าจะฝืนยกสี่ครับจะ
ๆ โอ้โหนี่หัวใจใหญ่กว่าตับ
อ่า คือใช้คำว่าเจ็บจริงแหละรู้ตัวเลยว่าเป็นรองแล้วด้วยเพราะว่าโดนไปขนาดนั้น
ครับผม ครับผม ครับ
อืม
แต่ว่าพอจังหวะที่เขากล้าๆกลัวๆจะเข้าสุดก็ไม่เข้า
ครับ
ถือว่าเข้าแค่เข้าร่องแข้งเราเลยทีนี้
เข้าเข้าเข้าร่องแข้ง
ช่วงช่วงเริ่มยกสี่นี่ทางพี่เลี้ยงเขาบอกว่ายังไงบ้าง
อ่า
บอกให้เดินอะให้เดินเตะเดินเตะ
ให้เดิน นี่ซ้ายอย่างเดียวเลย
ครับผม
ก็
ทั้งบังทั้งเตะพูดง่ายๆแข้งซ้ายทำงานหนักมากกว่านี้
ช่วงหลัง
ครับทำงานหนัก
เออต้องยอมให้มันนะ
ก็กินเหลี่ยมกินเหลี่ยมกินทรงไป
ครับ ครับผม
ก็หมดยกห้านี่ก็มั่นใจแล้วนะ คิดว่าข้างหน้าโอเคแล้ว
เมื่อกี้เราถามน้ำหนักเป็นไงนะพี่เอ็มกับคู่ต่อสู้เขาบอกอยากแก้มือ
ร้อยยี่แปดยี่เก้าก็บอกอยากแก้มือ
อ๋อผมอีกไฟต์หน้าผมเสนอเป็นร้อยยี่ห้าครับ
อ๋อแปลว่าใหญ่ไปนะยี่แปดยี่เก้าใหญ่ไป
เดี๋ยวไป
ร้อยยี่สิบเจ็ดยังใหญ่
นี่
เจ็บตัวนะ
ไป ครับผม
ตัว
ใช่ใหญ่ไปเจ็บตัวเปล่าๆเนาะ
ครับผม
อะ เก็บชัยชนะได้แล้ววันนี้ก็จะขอบคุณใครบ้าง
ลืมถามเรื่องอัดฉีดทั้งหมดได้เท่าไหร่น้องชาย
อ๋อเจ็ด
ได้ทั้งหมดแปดหมื่น
เมื่อกี้ขึ้นไป โอ้โหแปดหมื่น
แปดหมื่นโห
จากใครบ้างน้อง
จาก
ไม่รู้
เซียนล็อกบนผม
อ่า
อ่าเคเคแปดริ้วนะห้าหมื่นมีใครใครอีกสามหมื่น
ผมด้วย ครับผมห้าหมื่นครับ แล้วก็หัวหน้าค่าย
อ๋อพี่บ่าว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 ปากบาง
พี่พี่บ่าวพี่บ่าวนะ
สามหมื่น
สามหมื่น
สามหมื่นก็ห้าแปดหมื่น
อ่า
เอาขอบคุณใครบ้างฝากเลย ฝากเลย ขอบคุณใครบ้างเอา
ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ทุกทุกคนครับวันนี้ก็ทำได้แล้วครับขอบคุณครับ
อ่ะได้เงินกับอาเชียนกลับบ้านแปด
โอเคครับ
ฝากพี่น้องแฟนมวย
หมื่นบาทโอเคครับนี่
ก็ฝากกดติดตามด้วยครับเพื่อนๆครับฝากกดติดตามด้วยครับ
ในทีมงานครับ นี่ทีมงานเป็นไงบ้างวันนี้แม่
นี่
พอเด็กในค่ายมันชนะนี่มันมีความรู้สึกไง
คือการทำแบบ
ดีใจด้วย หายเหนื่อยทำงานเหนื่อยนะ แล้วก็
อาการแรงมากเลย
ได้เงินอาชุมอาชีพกับค่ายอีก happy เลยเอาฝากแฟนคลับ.